All in One C22 การลูกค้าแจ้งว่าจอแตกแต่ดูด้วยตาจอก็น่าจะแตกจริงๆ นี่นี่นี่เห็นชัดเลยครับจอแตกนี่ฮะเป็นรอยเลย สำหรับวันนี้ครับผมมีคอมพิวเตอร์ All in One Acer รุ่น C22-1700 ตัวนี้มาด้วยอาการลูกค้าแจ้งว่าจอแตกครับผม แต่ดูด้วยตาจอก็น่าจะแตกจริงๆ เดี๋ยวผมเสียบให้ดูอีกทีแล้วกัน จะได้เห็นชัดๆ นี่นี่นี่ เห็นชัดเลยครับจอแตก นี่ฮะเป็นรอยเลย สเปคจอจะเป็น Full HD ครับผมรุ่นนี้ 1900 x 1080 เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกัน เดี๋ยวไปดูปะ เปลี่ยนเสร็จเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงปะ รุ่นนี้ก็จะแกะประมาณนี้ครับ เอาฐานออกก่อน เอาขาออกครับผม จะมีน็อตอยู่ 4 ตัว แงะเสร็จก็นี่เอาฝาออก เดี๋ยวต้องเอาอันนี้ออก แล้วก็มีน็อต 1 2 3 4 5 เอาฝาออก แล้วก็จะมีน็อตยึดข้างนี้ จึ๊บจึ๊บแล้วก็เอาโครงออก แล้วก็จอใส่ได้เลย ตัวนี้จะลื้อเยอะหน่อยนึงครับผม ชืบ นี่มีน็อตตัวนี้ 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว สีขาว นี่ครับผม อันนี้เป็นโค้ง อันนี้เป็นจอ อันนี้จะเป็นจอใหม่ ที่เราจะใส่เข้าไปครับผม หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ นี่ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ยึดน็อต แล้วก็ประกอบเครื่อง เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จครับผม ขึ้นมาไหมขึ้นมาไหมขึ้นมาขึ้นมานี่ นี่ครับ อันนี้ก็เรียบร้อย นี่ครับผมหลังจากเปลี่ยนเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นี่ อันนี้แปะไว้ให้ลูกค้าครับ อันนี้ดึงมาให้ดูเฉย อันนี้เป็นจอเก่า นี่ LCD สำหรับลูกค้าท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็น PC Notebook MacBook iMac Mac Mini หรือจะเป็นคอมพิวเตอร์ที่เป็น All in One แบบนี้ฮะจะมีปัญหาเรื่องจอตรงจอแตกฮาร์ดดิสก์เสีย body แตกพวกแบตบวมหรืออะไรพวกเนี้ย ทักแชท add ไลน์ร้าน Mac 789 ได้ครับผม ขอบคุณครับ